อ้าวมาแล้วไม่ได้บ่ะเต้าของผม
โอ้หาซื้อบ่ได้ ทิ้งเขาสร้างหาไปร้อยเดียว
อ้าว
เปิ้นเขียนป้าย ใบละเจ็ดสิบแปดสิบ
อ้าวนี่แล้วยังมาซื้อมาผมฮื้อร้อยเหรอฮื้อไปร้อยเหรอ
มันไปกุ้มเนี่ย แก้ใบมัน เจ็ดแปดสิบ นั่นหน่วยมันจะไหน
เออ ปอหาบ่ได้หักเลียดละ
ตายยิงเด้อทิ้งยังไปซื้อกูเดียว
อ้าว
ฮะเตียวโบอีละ
เออ แล้วบอกซื้อมาสักกำ
มาซื้อ
เพราะเหตุผลอย่างถึงมาซื้อมา
ก็ไม่เขียนป้ายใบละ เจ็ดแปดสิบ
อ้าว
แล้วหน่วยมันจะไหน
เออ
ทิ้งไปซื้อคนเดียวเอง ทิ้งจะหักเลือด ทิ้งยังไปซื้อคนเดียว
เออปอสรุปหาไปได้กินแล้วเนาะ
บ่ต้องหักเลือด
เออปอเบยมาให้เอารถไปซื้อคนเดียวตั้งไหน
เออนี่เอาไป
อ้าวปอกลับ